ศิษย์พี่ ในนี้มีเห็ดหลินจือทองคำที่ช่วยอาจารย์ได้เหรอ
ซุ่ยซุ่ยชาติก่อนโตมาด้วยกันแท้ๆเจ้ากลับเป็นคุณหนูของจวนโหข้าเป็นแค่ลูกบุญธรรมที่ไม่โปรดปราน ชาตินี้ถึงตาข้าเป็นคุณหนูจวนโห ข้างหน้านี่แหละเจ้าเข้าไปเลย
ก็ได้
มีเห็ดหลินจือทองคำที่ไหน มีแค่งูยักษ์เท่านั้นแหละ ซุ่ยซุ่ย อย่าว่าใจร้ายเลย
อ๋อ ว้าว เห็ดหลินจือทองคำนะ แต่ว่าเล็กจัง อาจารย์ป่วยหนัก ต้องเสกให้ใหญ่ขึ้นหน่อย น่าจะช่วยอาจารย์ได้แล้ว
ไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะมีร่างแห่งพรสวรรค์ที่พบในพันปีเห็นลิ้นจือทองคำนั่นถือว่าเป็นบุญกุศล ในอนาคตข้ากลายร่างก็พึ่งผลบุญนางได้
พี่หวานหวาน ทำไมไม่รอค่ะ ดูสิ ได้เห็นหลินจือทองคำแล้ว
นางเก็บได้จริงด้วย หรือนางเป็นพวกตัวนำโชคเหรอไม่ได้จวนเจิ้นไปโหจะส่งคนมารับแล้วเสียเวลาไม่ได้
ศิษย์พี่ ช่วยด้วย
ช่วยเหรอเจ้าตายไปทุกอย่างก็เป็นของข้า
ช่วยด้วย เจ้าหมาน้อย ช่วยซุ่ยซุ่ยด้วย ซุ่ยซุ่ยเจ็บจัง
ฮะ ยังหายใจรีบช่วยเร็ว น้องสาวรีบฟื้นเร็ว
ท่านอ๋องไม่เป็นไรนะพะยะค่ะ
ขอผ้าเช็ดหน้า
ท่านอ๋องเรื่องแค่นี้บ่าวทำให้ก็ได้ ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยหน้าตาน่ารักจังเหมือนตุ๊กตาดินเผาเลยน่าเอ็นดูจริง
ข้าจะใช้เอง
ฮะอ๋อ <laughs>
พี่ชายหล่อจังเลย เป็นเทวดาบนสวรรค์เหรอ
แม่สาวน้อยปากหวานจังเลยเหมือนกินน้ำผึ้งเข้าไปไม่เสียแรงที่ท่านช่วย <laughs>
พี่เทวดา ท่านช่วยข้าไว้เหรอ
อืม
ขอบคุณพี่ชายเทวดาที่ช่วยซุยซุยอาจารย์ว่าบุญคุณเพียงหนึ่งหยดต้องอะไรนะ จำได้แล้วเป็นหนึ่งตลอดไปพี่ชายเทวดาข้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน
ฮะ ฮะ คือว่านางแค่เด็กน้อยไม่ได้จะลวนลามอย่าโกรธเลยนะพะยะค่ะ
พี่ชายเทวดาทำไมเหรอ
เปล่าหรอกบ้านเจ้าอยู่ไหนข้าไปส่งเอง
ฮะข้าอยู่ที่ศาลบนภูเขาเอ๊ะ อาจารย์รอข้าไปช่วยอยู่
แม่เจ้าหนูน้อย
เจ็บจัง
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พี่ชายเทวดาช่วยส่งซุยซุยกลับได้ไหมซุยซุยจะขอบคุณท่านมาก
ไร้สาระ ท่านอ๋องฉินมีฐานะสูงสักแค่ไหน เอ๊ะไปไหนรอกระหม่อมด้วย
นั่นเป็นจี้หยกของซุยซุย
เป็นของข้าแล้วนับจากนี้ไปข้าตั้งหากคุณหนูจวนเจิ้นเป่ยโห ส่วนท่านน่ะอยู่ตามมีตามเกิดเถอะ
เอาคืนมานะ
มาแล้ว
สาวน้อย นี่ใช่สารสวนชิงไหม
เจ้าค่ะ
จี้หยกนี่เอามาจากไหน
อาจารย์บอกว่าตอนเขาเก็บข้าข้าก็มีจี้ติดตัวแล้วพ่อแม่น่าจะทิ้งเอาไว้ให้ข้า
หนิงเอ๋อ พ่อหาเจ้าเจอแล้ว ในที่สุดก็หาเจ้าเจอ
ทุกอย่างจะเป็นของข้าแล้ว ท่านเป็นพ่อข้าเหรอ
ใช่แล้ว พ่อตามหาเจ้ามา5 ปี ในที่สุดสวรรค์ก็เมตตา ให้ข้าหาเจ้าจนเจอ <laughs> หนิงเอ๋อไปเถอะ พ่อจะพากลับบ้าน
แปลกจังเลยเป็นครั้งแรกที่ท่านอดทนแบบนี้ก็ใช่นะสิท่านอ๋องของพวกเราขึ้นชื่อว่าเข้ากับคนได้ยากไม่คิดว่าเด็กสาวคนนี้จะทำให้ท่านทำได้ขนาดนี้ ท่านอ๋องทรงพักเธอพะยะค่ะเดินมาช่วยยามแล้วให้ข้าแบกเธอ
พี่ชายเทวดา ท่านเหนื่อยหรือไม่วางข้าลงเถอะ ข้าเดินเองได้
ไม่เหนื่อยไปเถอะ
พี่ชายเทวดาแม้ภายนอกจะดูเย็นชาแต่เป็นคนดีมากให้ข้าช่วยเถอะ
หายเหนื่อยแล้ว
ท่านอ๋องรอเราด้วย ท่านอ๋อง
ที่นี่นี่แหละ ฮะ เป็นที่ที่ข้าอยู่ ฮะอาจารย์ อาจารย์ เกิดอะไรขึ้นท่านอาจารย์
ข้าไร้ประโยชน์ รักษาจี้หยกเจ้าไว้ไม่ได้ ไปไม่ได้ นะ คุณชายนี้เป็นผู้สูงศักดิ์ข้าขอ ฝากซุยซุย ไว้ด้วย
อาจารย์ท่านตื่นสิ ข้าได้เห็นลิ้นจือทองแล้วท่านกินคำเดียวก็พอ อาจารย์อ้าปากสิเจ้าค่ะ อาจารย์กินสิ
ตกลง
อาจารย์อ้าปากสิเจ้าค่ะ
สิ้นใจแล้วพะยะค่ะ
อาจารย์ไม่ตายหรอก ท่านบอกว่าท่านเป็นเทวดา เทวดาไม่ตายหรอก
ท่านแม่ ตื่นสิท่านแม่ ท่านลืมตามาสิท่านดูข้าสิท่านแม่ตื่นสิขอรับ ซุยซุย อาจารย์ไม่ได้ตายเขาบรรลุเป็นเซียนอยู่บนสวรรค์แล้ว
พูดจริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะสาวน้อยอาจารย์ของเจ้ากำลังสุขอยู่ข้างบนแน่ๆ
อาจารย์ซุยซุยจะดูแลตัวเองเองอยู่บนนั้นต้องมีความสุขนะ
ท่านอ๋องเอาอย่างไรดีพะยะค่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วให้นางอยู่คนเดียวอย่างไร้ที่พึ่ง เกรงว่า
พานางกลับวัง เหลือสองคนเฝ้าศาลมีข่าวอะไรแจ้งให้ข้ารู้
พะยะค่ะ
หูหยิน ดู ว่าใครกลับมา
หนิงเอ๋อ หนิงเอ๋อของข้า แม่หาเจ้าเจอแล้ว
วิลีมา พบน้องเจ้า
ท่านพ่อ ท่านพามาผิดหรือเปล่าขอรับ
พูดอะไรเนี่ย นางคือน้องเจ้า
แต่ว่าจำได้ว่าตาน้องหญิงเหมือนดาวบนท้องฟ้า ทั้งโตทั้งดำสุกสว่าง ทำไมตานางถึงได้เล็กจัง
ข้าก็ ว่าไม่เหมือนเท่าไหร่ พามาผิดคนหรือเปล่า
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นางมีจี้ที่เราทิ้งไว้ ไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใคร
ให้ตายทำไมมองแค่นี้ก็รู้แล้วไม่ได้กว่าจะเข้ามาไม่ง่ายจะโดนมองออกไม่ได้
พี่ใหญ่ท่านจำข้าไม่ได้เหรอ
อย่าทำแบบนี้กับน้อง น้องก็โตแล้วหน้าก็เปลี่ยนได้จะเหมือนตอนเด็กได้ยังไง
แต่ว่ามันไม่เหมือนจริงๆ
ยังจะกล้าอีก ไปสำนึกผิดซะข้าไม่บอกก็ห้ามออกมา
อ๋อ ได้ท่านพ่อ
หนิงเอ๋อ อย่าโกรธพี่เลย พี่เขาแค่ไม่เจอเจ้านานเลยไม่คุ้นน่ะ
หนิงเอ๋อเข้าใจ
หูหยินของที่ให้เตรียมล่ะเอาให้นางเร็ว
หนิงเอ๋อ นี่คือของที่แม่เตรียมให้ เจ้าคงหิว ข้าจะให้คนเตรียมอาหารให้นะ
ชาติที่แล้วตอนซุยซุยกลับมามีเครื่องประดับทองเงินอาหารหายากทำไมตาข้ามีแค่ปิ่นเก่าๆอันเดียว หูหยินไม่รู้จักวางตัวเลย
หนิงเอ๋อ เป็นอะไรไป ไม่ชอบงั้นเหรอ
ท่านแม่หนิงเอ๋อชอบมากขอบคุณท่านแม่
<laughs>
คอยดูรอตั้งหลักปักฐานได้สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นของข้า
หนิงเอ๋อไปเถอะ พ่อพาไปเดินรอบๆมา
ทำไมถึง ไม่รู้สึกเหมือนเธอเป็นเด็ก7 ขวบเลย
ขนาดปานยังสวยแบบนี้เป็นดอกบัวเล็กๆผู้เฒ่าบอกว่ามีปานแดงติดตัวเป็นเทวดากลับมาเกิดถ้าเป็นแบบนั้น ซุยๆเป็นเซียนดอกไม้แน่ <laughs> เสร็จแล้ว
ท่านนะชิงเหอพี่ชายเทวดาจะกลับมาตอนไหน
คือว่า
วันนี้สำนักไทเสวี่ยสอนหนังสือ ทำไมเจ้าถึงได้มาสาย
ฝ่าบาทไม่รู้ว่า ข้าพาเด็กกลับมา กระหม่อมแวะเที่ยวเล่นเลยหลงเวลา
เป็นโอรสราชวงศ์กลับไม่ก้าวหน้า คุกเข่าที่นี่1 วันทบทวนตัวเอง
พะยะค่ะ
ท่านอ๋องมีธุระพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ก็ได้
ท่านชิงเหอพระมเหสีตามหา
เข้าใจแล้วข้าไปเดี๋ยวนี้ นี่ซุยซุ่ยเป็นเด็กดีเดี๋ยวน้ากลับมา
อืม เอ๊ะเจ้าเหลืองมาหาข้าเหรอ พาไปหาพี่ชายเทวดาได้ไหม เจ้าเหลืองต้องมุดผ่านตรงนี้ไปจริงเหรอ ก็ได้ พี่ชายเทวดาอยู่ไหน เอ๊ะ ถามลุงคนนั้นแล้วกันฮะ
เจ้าเป็นใครกล้าบุกเข้ามาในวัง
ท่านอาจับโดนผมข้าแล้วเจ็บจังเลย
ข้ารู้จักเด็กทุกคนแต่ไม่คุ้นเจ้าเลยบอกมาเจ้ามาทำอะไร
ข้ามาถามทาง
ฉางชิง ฟาบาท เกิดอะไรขึ้น
ข้าแค่จะมาถามทางอยู่ๆท่านอาก็มาจับข้าตกใจหมด
จะบอกว่าจะถามทางข้าเหรอ
เจ้าค่ะข้าจะโกหกทำไม
บังอาจยังไม่คุกเข่าอีก
อาจารย์บอกว่าตอนถามคนอื่นอย่ากลัวหน้าแตกไม่ได้บอกให้คุกเข่า
อย่ากลัวหน้าแตก เจ้าหมายถึงอย่าได้อายใช่ไหม
ท่านลุงพูดถูกอาจารย์บอกว่าอย่าได้อายที่จะถาม ข้าจำผิดตลอดเลย
เจ้าเด็กคนนี้หน้าไม่คุ้นเลย แม่หนูน้อย มานี่ เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อซุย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 ที่แปลว่าทุกปี
ชื่อดีนะ งั้นเจ้าบอกได้ไหมว่า เจ้าถามทางไปหาใครกัน
ไปหาพี่ชายเทวดา ตัวจะสูงสูงหล่อหล่อ เสื้อผ้าดูสวยงามบนหัวมีมงกุฎทองคำสวยงามมาก
งั้นเจ้าบอกได้ไหมว่า เจ้ารู้จักกับพี่ชายเทวดาได้ยังไง
ข้าตกจากภูเขาโดยไม่ได้ตั้งใจที่ทะเลสาบพี่ชายเทวดามาช่วยข้าอาจารย์ไปสวรรค์แล้วพี่ชายเทวดาเลยพาข้ามาด้วย
<laughs> ฟาบาท ที่ท่านอ๋องมาสายเกรงว่าเพราะช่วยคน ไปทำความดีมา กลับไม่อธิบายแม้แต่คำเดียว ข้าที่เป็นพ่อเขา ความจริงสักนิดก็รู้ไม่ได้เหรอ ฟาบาท ในวังมีกฎมากท่านอ๋องฉินต้องสงสารนางที่โดดเดี่ยวจึงไม่กล้าบอก
ท่านลุงรู้ไหมว่าพี่ชายเทวดาอยู่ไหน หืม ฮะ
พี่ชายเทวดาเจ้าอยู่ในห้องโถงนั่น รีบไปเถอะ
ขอบคุณท่านลุง
ถอนองครักษ์ออกจากตำหนักใหญ่ อย่าให้ตกใจ พะยะค่ะ
พี่ชายเทวดา หาท่านเจอสักที
ซุยซุ่ยเข้ามาได้ยังไง
ก็เดินเข้ามาเจ้าค่ะ
แปลกจังแล้วองครักษ์ล่ะ
พี่ชายเทวดา ซุยซุยทำท่านโดนลงโทษหรือ ขอโทษเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก
ท่านอ๋องท่านอ๋องท่านอ๋องฝ่าบาทบอกให้พอได้แล้วพรุ่งนี้อย่ามาสายอีก ท่านอ๋องไม่เป็นไรนะ
พี่ชายเจ็บมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรข้าทนได้
เดี๋ยวข้าช่วยเอง เสร็จแล้ว
ข้าหายแล้วซุยซุ่ยนี่เจ้าทำเหรอ ซุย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 ตื่นสิ
ซุย
ตื่นสิซุยซุย
ฟื้นแล้ว นางฟื้นแล้ว
พี่ชายเทวดาท่านนะชิงเหอพวกท่านมองข้าทำไม ไม่ต้องห่วงซุยซุยไม่เป็นไร ก็แค่เหนื่อย
ซุยซุยข้าถามหน่อย ขาของข้าเจ้ารักษาเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ความสามารถนี้อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ได้ยินหรือยัง
อาจารย์ก็เคยบอกว่าใช้ตามใจชอบไม่ได้แต่ซุยซุยไม่อยากให้พี่เจ็บปวด
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ มีแค่พวกเรารู้ ห้ามแพร่ออกไป ได้ยินไหม
เพคะ
ได้ยินไหมซุยซุย
เจ้าค่ะ จู่ๆพี่ชายก็ดุจัง
ท่านอ๋องจวนเจิ้นเป่ยโหจัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกสาวฝ่าบาทให้ท่านอ๋องไปร่วมงานแทน
ซุยซุยไปเดินเล่นไหม
ไป
ได้ อ๋อ
เหรอแหมข้ารู้แล้ว
ขอบคุณเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ว้าวคนเยอะจัง
เจิ้นไปหัวการรบยอดเยี่ยมบุกเบิกดินแดนต้าเย่ฝ่าบาทจึงไว้ใจมีคนมากมายอยากเอาใจเขา
อ๋อ เจิ้นเป่ยโหเก่งจัง
ทุกท่าน ขอบคุณที่ให้เกียรติกัน ในที่สุดข้าก็พบลูกสาวแล้ว วันดีแบบนี้ทุกคนไม่เมาไม่กลับ
ดี
เลย
ดีมากดีมาก
ดีมาก
วิลลี่ไปไหน วันสำคัญแบบนี้เขาที่เป็นพี่ชาย ไม่มาได้ไง
อาจอ่านหนังสือยุ่งจนลืมเวลาข้าจะไปตามเอง
ไปเชิญคุณหนูมา
ขอรับ
<laughs> ใต้เท้าทั้งสองมาแล้ว
คุณหนูมาแล้ว
<laughs>
ศิษย์พี่
คารวะท่านพ่อ
ศิษย์พี่มาได้ยังไง
รู้จักนางเหรอ
รู้สินางคือศิษย์พี่ของซุยซุย
แปลกจังศิษย์พี่ซุยซุยเป็นลูกเจิ้นเป่ยโหได้ไง
ข้าไร้ประโยชน์ รักษาจี้หยกเจ้าไว้ไม่ได้
ฮะ อาจารย์ซุยซุยตายไม่รู้สาเหตุต้องมีอะไรแน่ ต้องถามท่านโหน้อยหน่อย ซุยซุยรอข้าที่นี่เดี๋ยวอย่าไปไหนเดี๋ยวข้ามา
ได้เจ้าค่ะพี่ชายเทวดารีบไปเถอะซุยซุยไม่ไปไหน
หนิงเอ๋อ นี่เสนาบดีกรมพิธีการ นี่คือผู้ตรวจการแผ่นดิน พวกเขาเป็นเสาหลักของแคว้น
คารวะท่านลุงท่านอา
บุตรีเจิ้นเป่ยโหช่างน่าเอ็นดูจริงด้วย
ลุงให้ผู้กันขนหมาป่าให้โตขึ้นมีความสามารถ
เป็นถึงผู้ตรวจการขุนนางใหญ่ชั้นสี่ให้ผู้กันแค่ด้ามเดียวเหรองกไปแล้วมั้ง
หนิงเอ๋อ
ขออภัยหนิงเอ๋อดีใจไปหน่อยแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครให้ของขวัญเลยเลยเผลอเหม่อลอยโปรดอภัยให้ข้าด้วย
ศิษย์พี่งั้นเหรอ
ท่านโหบุตรีอยู่ข้างนอกมานานท่านจะต้องชดเชยนางให้ดีนะ
หนิงเอ๋อ ของทุกอย่างในจวน ขอเพียงแค่เจ้าชอบ พ่อให้หมดเลย
ขอบคุณเจ้าค่ะ
<laughs>
ซุยซุย ยังไม่ตายเหรอ?